ต้องออกหน้ารับแทนพ่อล่าสุดเบส รักษ์วนีย์เปิดใจเล่านาทีเจ้าหนี้โหดบุกเข้าบ้านเบส รักษ์วนีย์เล่าเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเจ้าหนี้โหดของพ่อโทรมาทวงเงินก่อนอื่นต้องขอชื่นชมนางเอกสาวคนนี้เบส รักษ์วนีย์คำสิงห์วัย ยี่สิบสอง ปีลูกสาวสมรักคำสิงห์ที่ลุยทำงานจนมีเงินปลดหนี้ให้ที่บ้านผ่านเรื่องราวปัญหาหนี้สินต่างๆมาได้จนอยู่กันแบบแฮปปี้อีกครั้งล่าสุดสาวเบสมาร่วมรายการแฉและมีบางช่วงบางตอนพูดถึงประเด็นหนี้ของพ่อที่เธอเองก็เคยโดนโทรมาทวงโดยเล่าว่าเราก็เอาเงินไปโปะหนี้ให้พ่อส่วนหนึ่งจะบอกว่าทั้งหมดก็ไม่ได้เพราะเยอะมาก สิบถึงยี่สิบ ล้านได้เพราะมีคดีหวยอะไรด้วยหนูว่าเยอะค่ะแต่หนูทยอยให้เท่าที่ให้ได้ช่วยเป็นเคสที่ใหญ่ๆเจ้าหนี้โหดๆเคยถึงขั้นโดนโทรมาหาหนูต้องจ่ายภายในหกโมงเย็นวันนี้ไม่งั้นบุกถึงบ้านเราก็กลัวต่อรองว่าขอครึ่งหนึ่งได้ไหมหนูไม่ได้เป็นคนทำพ่อเป็นคนทำขอช่วยครึ่งหนึ่งหนี้ที่เขาบอกคือสามล้านหามาให้เขาภายในหกโมงเย็นเรื่องนี้เพิ่งจะเกิดขึ้นเรื่องปีนี้เลยต่อรอง หนึ่งจุดห้า ล้านได้ไหมเพราะเราไม่ได้ทำหนี้ขึ้นมาด้วยก็เกิดจากลอตเตอรี่นี่แหละค่ะตอนแรกเขาไม่ยอมสักพักเขายอมวันนั้นเราจ่ายไป หนึ่งจุดห้า ล้านเขาบอกให้เวลาอีกสามวันพอก็หาไม่ได้เราก็จ่ายอีก หนึ่งจุดห้า ล้านเคสนี้เป็นเคสที่น่ากลัวมากได้ยินเสียงอะไรเงี้ยน่ากลัวมากพ่อก็ไม่กล้าเข้าบ้านกลัวโดนแม่และหนูว่าหนูก็ร้องไห้อยู่กับแม่ในห้องนอนวันนั้นเจ้าหนี้ก็ไม่ได้เข้าบ้านมาเพราะเราโอนไปแล้วงานนี้พิธีกรทางมดดำบุกโกและเอมมี่มรกตถึงกับเอ่ยปากชมว่าเก่งมากๆ